สวัสดีครับยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับสำหรับคลิปนี้จะเป็นในส่วนของสูตร3ตัวบนแบบ4จุดตรง ซึ่งเป็นสูตรใหม่ที่ผมจะคำนวณให้ทุกท่านสำหรับ ท่านผู้ชมที่ติดตามนะครับ ก็จะเป็นแนวทางงวดวันที่ 1 ตุลาคม 2567 ซึ่งในส่วนนี้ครับเป็นผลคำนวณที่ทำได้ใน 3 งวดแรกที่ผ่านมานะครับสำหรับท่านที่สนใจสูตร 3 ตัวบนสูตรนี้มาดูครับในงวดแรกครับสูตร หลักร้อยสูตรนี้นะครับเด่นที่ 8 กับ 1 นะครับหลัก 10ทำได้6นะเด่นหลัก 10 ตัวเดียว หลักหน่วยเด่นที่ 2 ตัวก็จะเป็น 7 กับ 0 นะครับนำทั้ง 3 สูตรที่เดินดีนะจับประกบชุด 3 ตัว ได้ 8 6 7ทำได้ 1 6 7ทำได้ 8 6 0 ได้ 1 6 0 นะครับในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินก็จะเป็นงวดเดียว 8 6 7 ก็เข้าที่เลขชุดนี้ นะครับ ก็ถูกเป็นงวดแรกนะครับ งวดถัดมา นี่คืองวดแรกที่สูตรเริ่มเดิน งวดที่2นะครับ ในงวดที่2ครับหลักร้อยสูตรนี้ได้3กับ6นะครับเด่นหลักร้อยหลัก10เด่นตัวเดียวคือ0หลักหน่วยทำได้3กับ6จับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น303ทำได้603ทำได้306ได้ชุด606ก็เข้าที่เลขชุดนี้ครับ606ถูกเป็น2งวด งวดที่3นะครับสถิติในงวดที่3ที่ผ่านมานะครับถ้าจะ606ออก662หลักร้อยสูตรนี้ได้3กับ6หลัก10เด่น6ตัวเดียวหลักหน่วยทำได้9กับ2จับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น3 6 9 3 6 2ทำได้6 6 2ในชุด6 6 9ก็มาที่ชุดนี้ ถูกเป็น3งวดติดนะครับสำหรับสูตร3ตัวตรงสูตรนี้ นะครับเป็นสูตรใหม่ นะครับที่ผมจะมาคำนวณด้วยกันสำหรับ FC ตามอยู่ นะครับ ท่านที่เข้าใหม่เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับว่าสูตรนี้เดินมา3งวดจริงไหมนะครับตัวอย่างในงวดแรกครับสูตรนี้คำนวณออกมาได้8 6 7นะครับซึ่งผมก็จะคำนวณดูตั้งแต่ในงวดแรกที่สูตรเริ่มเดินนะครับ เราก็มาลองคำนวณเทียบดูครับ ก็จะเริ่มในงวดเดียว4 0 7 0 4 1นะครับ สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อย นะครับวิธีคิดหลักร้อยครับสำหรับสูตรนี้นำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่น บวกกัน1ครั้งหลัก10บวกกัน1บวกกัน2ครั้งบวกด้วย2คงที่อีกครั้ง8บวก0เป็น8 8บวก8เป็น16บวก2คงที่18นะครับดินตัวแรกที่ได้เลข8ครับ บวกไป3แต้มเป็น1นี่คือเลขดินหลักร้อยที่ได้ในงวดแรกนะครับเด่นที่8กับ1ครับ สูตร2เป็นสูตรหลัก10นะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลัก10บวกกัน1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ8บวก4ได้12บวก4คงได้16ครับใช้ชุดตัวท้ายที่ได้ตัวเดียวที่ได้คือเลข6ในงวดแรก ที่หลัก10นะครับต่อมาสูตรที่3เป็นสูตรหลักหน่วยครับ วิธีคิดหลักหน่วยนำหลักพันบวกกัน2ครั้ง หลัก10บวกกัน3ครั้ง หลักหน่วย บวกกัน1ครั้ง10แรงบวกกัน1ครั้งบวกด้วย6คงที่อีกครั้งนะครับเรามาลองบวกดูครับ4บวก2เป็น6บวก1เป็น7 7บวก4ได้10 11บวก6คงได้17ครับตัดเราไปครับเด่นตัวแรกที่ได้คือเลข7บวกเพิ่มอีก3แต้มครับเป็น0นี่คือเลขเด่นหลักหน่วยที่ได้ครับที่7กับ0นะครับเราก็นำมาจับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น8 6 7ทำได้8 6 0ทำได้1 6 7และชุด1 6 0ครับ เลขที่ออก ถ้าจะ041ออก8 6 7เราก็มาดูครับใน4ชุดนี้ก็จะมีมา1ชุดเนาะก็เข้าที่เลขชุดนี้8 6 7ซึ่งจะมีอยู่ใน4ชุดนี้นั่นครับ นี่ครับก็จะมีแบบนี้ตรงๆนะออก8 6 7ถูกเป็นงวดแรก นะครับ งวดถัดมาครับงวดที่2สถิติในงวดที่2ครับสูตรนี้คำนวณได้606นะครับเราก็มาลองคำนวณเทียบกันครับ มาเริ่มกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อย วิธีคิดนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหลัก10บวก2ครั้งบวก2คงที่ครับ0บวก9เป็น9 9บวก2ได้11บวก2ได้13เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข3บวกเพิ่มอีก3แต้มเป็น6นี่คือเลขเด่นหลักร้อยที่ได้ในงวดที่2ครับ ต่อมาสูตรที่2เป็นสูตรหลัก10นะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง นะครับหลัก10บวก1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ0บวก6เป็น6บวก4เป็น10เด่นหลัก10ที่ได้ตัวเดียวที่0นะครับ ต่อมาสู่3เป็นสู่หลักหน่วยครับ วิธีคิดหลักหน่วยนำหลักพันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน3ครั้งนะครับ หลักหน่วยบวกกัน1ครั้ง10ครั้งบวกกัน1ครั้งบวกด้วย6คงที่ครับ8บวก7เป็น15บวก2 17บวก6 23เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข3นำไป3แต้มครับเป็น6นี่คือหลักหน่วยครับหลักร้อยได้3บวก6หลัก10ได้0ตัวเดียว นำมาจับประกบชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น303 306ถ้าเป็น6ก็จะเป็น603และชุด606ครับ เลขที่ออกถัดจาก867ออก606นะครับ ก็มาที่เลขชุดนี้นะครับ606ซึ่งจะเป็นมาแบบนี้ตรงๆถูกเป็น2งวดครับ งวดถัดมานะครับงวดที่3สถิติในงวดที่3ครับสูตรนี้คำนวณออกมา ได้662นะครับ เราก็มาลองคำนวณดูครับ มาต่อกันที่สูตรแรกเป็นสูตรหลักร้อย นะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวก2ครั้งหลักหมื่นบวก1ครั้งหลักสิบบวก2ครั้งบวก2คงที่ครับ2บวก9ได้11ครับบวก2คงที่13ติดตัวแรกที่ได้เลข3แล้วพุ่งไป3แต้มเป็น6นี่คือเลขเด่นหลักร้อยที่ได้ในงวดที่3นะครับต่อมาครับในงวดที่3หลัก10ที่ได้เด่นตัวเดียวเลข6นะครับเราก็มาลองคำนวณดูครับ นำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลัก10บวก1ครั้งบวก4คงที่ครับ2บวก0เป็น2บวก4คงที่ได้6ตัวเดียวนะเด่นที่หลัก10นะครับต่อมาสู่3เป็นสู่หลักหน่วยครับนำหลัก พันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน3ครั้งหลักหน่วย บวกกัน1ครั้ง10ล้านบวก1ครั้งบวก6คงที่ครับ8บวก6เป็น14บวก9 23บวก6คงที่29นะเพิ่มไป3แต้มเป็น2นี่คือเลขที่หลักหน่วยครับหลักร้อยได้3กับ6หลัก10เด่นตัวเดียวคือ6นำมาจับชุด3ตัวนะ ก็ได้6 6 9 3ได้3 6 9ทำได้6 6 2 3 6 2นะครับก็เด่นที่4ชุด เลขที่ออกถ้าจะ606วันที่3ที่ผ่านมาออก662ซึ่งใน8ชุดนี้ก็จะมา1ชุดตรงก็เข้าได้ที่ชุดนี้ นะครับก็ถูกเป็น3งวดติด นะครับ วันนี้ก็จะเป็นงวดที่4ที่ผมจะมาคำนวณให้ดูกันนะ สำหรับใครสนใจสูตร3ตัวตรงสูตรนี้มาดูครับ สถิติสูตรนี้ครับก็เดินมา3งวดติดซึ่งใน3งวดแรกที่ผ่านมาก็จะมาแบบนี้ตรงๆนะครับ ทีนี้ผมจะนำผลที่ออกในงวดนี้นะจะมาตั้งคำนวณให้ดูกันครับก็จะเป็นในงวดที่ออก6 0 8 6 6 2วันนี้เรามาลองคำนวณดูครับจะตรงกับ เลขชอบไหมนะครับเลขชุด3ตัวบนงวดนี้นะครับ สูตรนี้เป็นสูตรใหม่นะครับก็เป็นอีกแนวทางที่น่าสนใจนะครับในสูตรนี้เป็นสูตร3ตัวตรงนะครับ มาดูครับ สูตรแรกนะครับเป็นสูตร หลักร้อยนะครับสำหรับสูตรแรกนะครับวิธีคิดก็นำหลักแสนบวกกัน2ครั้ง หลักหมื่นบวกกัน1ครั้งหลักสิบบวกกัน2ครั้งบวกด้วย2คงที่ครับ2บวก0บวก2บวกด้วย2คงที่ครับมันลองบวกดูครับ2บวก2เป็น4บวก2คงที่ได้6ครับนับเป็น3แต้มเป็น9หลักร้อยงวดนี้ครับเด่นที่6กับ9นะครับต่อมาสูตร2เป็นสูตรหลัก10นะครับหลัก10งวดนี้มาดูกันครับนำหลักแสนบวกกัน2ครั้งหลัก10บวก1ครั้งบวกด้วย4คงที่ครับ2บวก6เป็น8 8บวก4คงที่ได้12เด่นตัวเดียวที่ได้คือเลข2นี่คือเลขเด่นหลัก10ที่ได้ครับ ต่อมาสูตรที่3เป็นสูตรหลักหน่วยครับนำหลัก พันบวกกัน2ครั้งหลัก10บวกกัน3ครั้ง นะครับหลักหน่วยบวก1ครั้ง10แรงบวก1ครั้งบวกด้วย6คงที่ครับ6บวก8บวก2บวก3บวกด้วย6คงที่อีกครั้งนะครับ6บวก8ได้14บวก2 16บวก3 19 19บวก6คงที่ครับ15เด่นตัวแรกที่ได้คือเลข5บวกไป3แต้มครับเป็น8นี่คือเลขเด่นหลักหน่วยครับทำได้5กับ8เนาะ หลัก10งวดนี้เด่นตัวเดียวคือ2นะครับ ถ้าเรานำมาจับชุด3ตัวที่ได้ก็จะเป็น6 2 5 6 2 8นะครับ ทำได้9 2 5 9 2 8นะครับ ถ้าเป็นเลขชุด2ตัวก็เด่นที่2ชุดนี้ครับจะเป็น2 5 2 8นี่คือเลขชุด2ตัวนะครับ จากสูตรเดินดีอันนี้นะครับก็เด่นที่4ชุดนะชุด3ตัวตรงวันนี้นะครับถ้าเรายังมั่นใจอยู่แคปหน้าจอกันไว้ครับถ้าเกิดสูตรเข้าสามารถที่นำไปคำนวณต่อได้นะครับ นี่คือแนวทางเลขชุด3ตัวตรงวันนี้นะครับ หลักร้อยงวดนี้ครับที่ได้จากสูตรอันนี้เนาะเด่นที่6กับ9หลัก10งวดนี้เด่นตัวเดียวคือ2หลักหน่วยเด่นที่5กับ8 ซึ่งใน4ชุดนี้ครับผมก็จะเน้นไปที่ ชุดเด่นนะจะเน้นไปที่ ในชุดนี้นะครับก็จะเป็นชุด 925 นะครับ เลขชุดที่น่าสนใจสำหรับวันนี้เนาะจากสูตรเด่นอันนี้นะครับ ก็เด่นที่ 925 นำไปพิจารณาดูนะครับ นี่คือแนวทาง เลขชุด2ตัวนะที่ได้จากสูตรอันนี้นะครับเด่นที่ 25 28 ประมาณนี้นะครับ สุดท้ายนี้ขอ FC ทุกท่านโชคดีครับแล้วพบกันคลิปหน้าสวัสดีครับ